สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับน้องภูมินะครับก็จะมาช่วยพ่อนะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้เล่นสระน้ำนะแต่ว่าจะมาช่วยพ่อเนี่ยรดน้ำต้นไม้นะครับ เป็นกิจกรรมยามว่างช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ล้างยีราฟด้วยนะครับอ๋อแล้วก็ทำความสะอาด แกะด้วยนะครับเพราะว่าแบบบางทีมีขี้นกมาใช่ไหม นี่นะครับ ตรงนี้ก็ รดต้นไม้รดหญ้านะครับ ฮะ อ๋อ ตรงนี้นะครับมันมีสายยางรั่วอยู่นะครับทำให้เป็นอุโมงค์น้ำเป็นน้ำพุไปนู่นเลยนะครับนี่ ไปรดนู่นนะครับเหมือนไม่ต้องมีคนรดนะตรงนี้ เป็นอุโมงค์น้ำพุนะครับ ทำความสะอาดตัวการ์ตูนรูปปั้นด้วยนะครับนี่เพราะว่ามีขี้ฝุ่นเกาะ แล้วก็มีขี้นกนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับช่วงนี้อยู่แต่บ้านด้วย ไปรดต้นอื่นต่อเลย นี่ครับต้นที่น้องภูมิรดอยู่นี้ก็ชื่อว่าต้นสนหอมนะครับ ส่วนต้นข้างๆกันนี่ชื่อว่าต้นจัง นี่นะปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่กับน้องภูมินะครับวันนี้ พ่อเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้ก็มาช่วยนะครับ นี่ครับบ้านเราต้นไม้เยอะนะครับแล้วปู่ไม่อยู่ด้วยน้องภูมิก็ทำหน้าที่แทนปู่เลยตอนนี้หน้าร้อนนะครับดินมันจะแห้งเร็วนะครับ ถ้าเราไม่รดน้ำบ่อยๆเนี่ยต้นไม้ก็อาจจะตายได้นะครับ ตอนนี้น้องภูมิก็รดตรงต้นหมากนะครับนี่อันนี้เป็นหมากเขียว ส่วนต้นใหญ่ข้างหลังนี่จะเป็นหมากเหลือง แล้วก็ต้น ที่น้องภูมิกำลังฉีดอยู่นี่จะเป็นต้นสนฉัตรนะครับ โอ้โห จะไปรดตรงไหนอีกเนี่ยโอ้โหมีการนั่งด้วยนั่งฉีดเพื่อให้ถึงต้น หมากเหลืองนะครับ โอ้มีการใช้เทคนิค อันนี้ก็เป็นต้นชมพู่นะครับ ต้นชมพู่แล้วก็ต้นหมากเหลืองอีก2ต้นนะครับ พ่อช่วยดึงแล้ว ไปต้นริมนู่นก่อนไป เนี่ยหญ้าจะตายตรงนี้เนี่ยเห็นปะ ตรงนี้หญ้าจะตายแล้ว โอ้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้นะครับมันโดนแดดแรงแล้วไม่มีน้ำนะครับทำให้หญ้านั้น อาจจะตายได้นะครับ เอาไม่ต้องล้างรถไม่ต้องล้างรถไม่ต้องล้าง
3
ไม่ล้างไม่ล้าง โอเค ตอนนี้ รดต้นชมพู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิก็มาถ่ายคลิปรดน้ำต้นไม้ให้ดูนะครับกดไลค์ให้น้องภูมิกันด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องภูมิต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวน้องภูมิจะช่วยพ่อรดต้นไม้ต่อนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ต้นไม้ก็